นี่ไงคนที่ฉันเกลียด ฝาบ้า นี่ไงเชื้อซอมบี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กฉันแน่ น้องระดา พี่ให้น้ำ นี่ก็เหตุผล เข้าโรงเรียนดีกว่า
เธอไปไหนมา
ห้องน้ำไง
นึกว่าตกส้วมตายละ ขอไปเข้าห้องน้ำนะ
เคจ้า นอนต่อดีกว่า
สบายนอนดูท้องว่าสบาย
เขาเขียนอะไร
ซอมบี้รีบไปบอกเพื่อนดีกว่า
คนจะหลับจะนอนปลุกทำไม
โอ้ยคนจะหลับจะนอนปลุกทำไม
ทุกคนเราเจอซอมบี้
ซอมบี้ไม่มีอยู่จริงหรอก
เราเจอซอมบี้จริงๆนะ
โอ้ยอย่าไปลงไปดูดิ
จริงๆนะ
จริงดิ
จริงน้องของฉัน
ไปสิ
มาเอา ยากไหมไม่ยากเลยครับ ที่เจอซอมบี้ระบาด จริงดิ
จริง
จะไปไหน
ไปอะไร
คะ
โอเคค่ะ
ก่อนนะ
จัดไป
เฮ้ยยังดีนะที่มีชุดสำรองติดอยู่ในกระเป๋า
รองเท้าพร้อมกางเกงพร้อมเสื้อพร้อม ไปตะลุยโลกดีกว่า
เช้านี้สดใส ลงดีกว่า
น่าจริงเลย
ดอกไม้หายไปไหน
เย้ดีใจจังเลยได้เจอกันอีกแล้ว
เป็นไงหิวข้าวไหม
ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยฉันหิวมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลัง